มาแล้วพี่จ๋างานแบดที่หนูอยากได้ สวัสดีครับผมเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับก่อนที่จะเริ่มรับชมรับฟังนะครับพอดีผมเจ๊งจากธุรกิจที่บ้านนะครับมีเสื้อแบบนี้น่าจะเป็นกระสอบไปแล้วเพื่อนซึ่งราคาที่ผมขายหน้าร้านนะครับ150 บาท150 บาทนะของใหม่เลยนะครับดูดิมีเยอะมากเป็นกระสอบเลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับคิดว่าเอามาเลยขายแบบถูกๆนะตัว59พอแบบขาดทุนไปเลยนะครับแต่ว่าอยากได้เงินคืนสักนิดสักหน่อยนะเอามี2สีนะครับมี2สีนะคือสีชมพูสีม่วงนะตอนนี้เหลือเยอะมากนะใครที่ดูผ่าน TikTok นะครับก็เลื่อนไปข้างล่างเลยนะครับนี่คลิกตรงนี้นะครับสั่งซื้อได้เลยมีเก็บปลายทางด้วยนะโอเควันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องงานพ่วงนะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับงานพ่วงคืออะไรงานพ่วงก็คืองานแบดนั่นแหละ เอาง่ายๆแค่นี้เลยงานพ่วงก็คืองานแบดนะครับงานแบดงานพ่วงหรือคืองานที่ไรเดอร์มักจะเรียกว่างานแบดคืองานที่ระบบนะครับคัดสรรมาพ่วงเข้าไปกับออเดอร์แรกนะครับเพื่อให้ไรเดอร์สามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าและได้รับรายได้อย่างเหมาะสมถ้าอธิบายแบบนี้งงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นการทำงานคร่าวๆให้ฟังนะครับสมมุตินะครับว่าผมนะครับผมหรือเพื่อนๆนะครับ กดงานนะกดงานหรือว่ายิงงานนะยิงงานเมื่อเราได้รับออเดอร์แรกแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปที่สมมติเป็นร้านข้าวมันไก่เว้ยนี้เนี่ย ในระหว่างที่เรารออาหารจากร้านข้าวมันไก่อยู่เนี่ยมีลูกค้าคนที่2นะครับเขาก็สั่งอาหารเป็นร้านข้าวมันไก่นี้ มาเหมือนกันฉะนั้นเมื่อลูกค้าคนนี้สั่งมาปุ๊บงานเนี่ยก็จะไม่ส่งไปที่ไรเดอร์คนอื่นนะครับนะมันจะส่งมาให้เราเลยเพราะว่าเราตอนนี้เรารออยู่ที่ร้านนะงานก็เลยพ่วงมาให้เราโดยอัตโนมัติเข้าใจไหมรับร้านเดียวกันแต่ว่าไปส่งลูกค้าคนละจุดนะครับนะ A B ส่งลูกค้า A ส่งลูกค้า B ส่งลูกค้า C อะไรประมาณนี้ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของงานพ่วงนะครับคือเขาก็บอกว่าครับประหยัดต้นทุนในการเดินทางครับจากการรับออเดอร์ร้านเดียวกันนะสองนะครับบริหารเวลาได้คุ้มค่าครับระบบจะคัดสรรออเดอร์และเส้นทางให้อย่างสมเหตุสมผลอ๋อเป็นไงนะสมเหตุสมผลด้วยครับ3นะครับก็คือถึงเป้ารายได้เร็วขึ้นนั่นเองนะก็เก็บรอบชั่วโมงอะไรได้เร็วกว่านะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะสมมติว่าได้รับไก่ทอดร้านพิซซ่าอย่างเงี้ยแล้วต้องรอ มันเร็วกว่ายังไงวะ คนคิดนี่มาวิ่งหรือเปล่าวะ นะพูดถึงรายรับของงานพ่วงนะเมื่อคืนนะครับเมื่อวานมีประเด็นแบบว่าคือไอ้ตัวเนี้ยมันตัวอย่างว่าได้รับค่ารอบ30 บาทก็เลยเป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากมายนะครับว่าเอ้ยลดค่ารอบหรือเปล่าลดค่ารอบหรือเปล่าแต่ว่ามาวันนี้นะครับค่ารอบก็ยังเป็น ราคาเดิมนะครับกรุงเทพปริมณฑลก็42 บาทเหมือนเดิม 42.50 นะครับส่วนต่างจังหวัดก็30 35 33 28อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าคือถ้าสมมุตินะครับรายรับเนี่ยผมคำนวณคร่าวๆนะถ้าผิดถูกไงต้องขออภัยนะสมมุติว่าครับรายได้นะจากลูกค้าเนี่ยไปที่จุด A ลูกค้าคนแรกเนี่ยจากร้านค้าไปที่จุด A ลูกค้าคนแรกก็จะได้เท่าเดิมนะครับสมมติ42นะนี่ผมคิดว่านะครับการคำนวณรายได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจากลูกค้า1ไปที่ลูกค้า2ครับ นะรายได้ต่อที่2อ่ะไม่ได้นับจากร้านค้าไปลูกค้าที่2อะนะเพื่อนเข้าใจป่ะกับ Shopee เลยนะครับนะก็คือรายได้42เนี่ยเขาจะนับจากร้านค้าไปลูกค้า1นะแต่ว่าได้ต่อไปเนี่ยของงานพ่วงคือจากลูกค้า1ไปลูกค้า2ค่ารอบเริ่มต้นจากงานพ่วงเนี่ยคือ17บาทใช่ป่ะจากลูกค้า1ไปลูกค้า2เนี่ยใช้ ระยะกิโลเนี่ย3กิโลนะครับ3กิโลภายใน3กิโลเนี่ยอาจจะได้แค่17บาท นะแต่ถ้าเป็น 3.5 โลขึ้นไปถึง4โลเนี่ยได้เพิ่มอีก5บาทก็เป็น17 23บาทนะครับนะจะเข้าใจการคำนวณไหมประมาณนี้นะผมคิดว่ามันน้อยนะผมปิดงานพ่วงแล้วไปกดงานใหม่ดีกว่ามันได้42 42 42นะไม่ใช่42บวก17บวก17บวก17บวก5อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยตอนการทำงานของงานพ่วงนะครับก็มีแบบนี้มีหน้าจอต่างๆเหมือนงานต่อเนื่องมากมายเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือว่ามันลดค่ารอบจริงไหมแค่นั้นแหละส่วนงานพ่วงอะไรยังไงมันก็ต้องบังคับให้ทำแล้วไงก็ต้องทำนะครับก็เป็น42บวก17บวก17บวก5 42บวก17บวก5 42บวก7บวก15อย่างนี้นะครับ ไม่ได้42บวก12บวก2แล้วนะใครที่สะดวกที่จะกดรับแบบนี้ก็รับไปนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ปิดรับงานต่อเนื่องงานพ่วงอะไรพวกนี้ไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะส่วนตัวผมคิดว่าดีไหมตอบไม่ได้นะครับบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบครับเพื่อนๆที่คงไม่แรงเนี่ยกดไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่า ก็ดีสำหรับเขาใช่ป่ะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องคือเรากดงานครั้งเดียวอาจจะได้ยอดสัก อาจจะได้สัก70บาท60บาท80บาทเงี้ยซึ่งก็ทำให้ยอดได้ไวนะส่วนเพื่อนๆที่มือถือแรงครับลงทุนมาสูงเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบครับเพราะว่าสู้เอาเวลาเนี่ยไปกด42โม42โม42โม42เนี่ยมันจะเร็วกว่าใช่ป่ะมันก็นานาจิตตังนะก็มีทั้งคนที่ชอบคนไม่ชอบใช่ป่ะก็แล้วแต่นะครับก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับงานแบดนั้นเพื่อนคิดเห็นอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีหรือยังไงก็ตามนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจกด Follow ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ